ใครชอบไปสวน
B D ดอบดอบ yeah yeah C B D B D ดอบดอบ yeah C B D
สนุกฟังไว้เลย ถ้าเกิดใครไม่ชอบฟังเรื่องน่ากลัว ก็อย่าฟังคลิปนี้นะ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันหก ได้มีกลุ่ม
นี่คือนายคอนายคอนายคอคอ
เพื่อน สาม คนได้ไปสวนสนุก Neps Fun World ที่ตั้งอยู่ที่แคนาดา ซึ่งในขณะที่เพื่อนสองคนได้เข้าไปด้านในนั้น ก็ได้มีคนหนึ่
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
งได้รอด้านนอก สวนสนุกนี้ก็มีพื้นที่เล่นมากมาย ทั้งตู้เกม และมีลานโบว์ลิ่งด้วย เวลาก็ได้ผ่านไปนานมากจนเกือบๆจะชั่วโมงแล้ว แต่เพื่อนสองคนที่ได้เข้าไปนั้นก็ไม่ออก
แพนด้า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 
มาสักที จนในที่สุดเพื่อนคนที่รอด้านนอกทนไม่ไหว และได้ตัดสินใจเดินเข้าไป
ดอบ yeah yeah C B D B D ดอบดอบ yeah C B D B D ดอบ
ด้านใน หลังจากที่เดินเข้าไปนั้น ไม่ว่าจะหันไปมองที่ไหนหรือเดินไปตรงไหน ก็ไม่เจอเพื่อนอีกสองคน และหลังจากที่ตะโกนเรียกและพยายามเดินหาไปเรื่อยๆนั้น เพื่อนคนที่รอด้านนอกก็ได้เจอโทร
เหงียนเข่าเดาดุงดุงดิกดิกทุนจังหนิงเก๋าจังเย็ง
กัมพูชากัมพูชา
ศัพท์ที่แตกหักอยู่ตรงพื้น ซึ่งเขาก็จำได้ว่าเป็นโทรศัพท์ของเพื่อนเขา และหลังจากที่เขาได้เปิดมือถือมาดูนั้น เขาก็ได้ตกใจมาก เพราะได้เห็นภาพ
蕉，一条大香蕉，你的感觉真的很奇妙。
ที่มีประตูซึ่งมีฟันแบบนี้ขนานอยู่ตรงทางเข้า ซึ่งเจ้าฟันนี้ก็มีลักษณะเป็นสิ่งที่ประหลาดมากๆ มีฟันที่หักเบี้ยว และซี่ที่น่ากลัว ตั้งอยู่เป็นแนวตั้งตรงประตู และด้านบนประตูนี้ก็มีคำว่า The Smile Room หรือก็แปลได้ประมาณว่าห้องยิ้ม เด็กชายคนที่สามที่รอด้านนอกนั้น ก็ช็อกมากและรีบโทรหาตำรวจ แต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงนั้น เจ้าฟันที่ตอนแรกอยู่ตรงหน้าประตู ก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ตามที่เล่ากันนั้น เจ้าปีศาจฟันจาก Smile Room สามารถย้ายไปที่ไหนก็ได้ ทั่วโลก และใครก็ตามที่ตกเป็นเหยื่อของ Smile Room ก็จะกลายเป็นสัตว์
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ประหลาดที่มีฟันได้ตรงกลางตัว แต่บางคนก็บอกว่าเป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้น และบางคนก็บอกว่าถูกดัดแปลงมาจากงานเขียนของคนนี้เลย